ผมเป็นผู้แทนพี่น้องครับ ในสมัยก่อน ถ้าถามว่า สภานี่มีความวุ่นวายไหม ผมตอบได้เลยว่า มันแทบจะไม่มีเลย แต่พอยิ่งเป็นพอยิ่งอยู่พอยิ่งเป็นพอยิ่งนาน วันนี้พี่น้องก็เห็นถ้าย้อนหลังไปสักเดือนหนึ่ง ไอ้ตอนแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ เมื่อกี้หลายท่านก็บอกไปแล้วว่า ทำไม ต้องแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ผมก็ต้องบอกกับพี่น้องย้ำอีกนิดหนึ่งว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้ เมื่อตอนปี 2550 พี่น้องหลายคน ทำยังไงล่ะ มาถามว่า จะทำยังไงสส จะให้โหวตให้หรือไม่ให้ ผมก็บอกว่า พี่น้อง ถ้าเผื่อไม่โหวตให้เขาเดี๋ยวเราก็ไม่มีกฎหมายใช้ โหวตมันไปก่อนซะ เสร็จแล้วก็คอยมาแก้ ทุกคนโคราชตอนนั้นเป็นไงพี่น้อง ตอนแรกก็ถามว่าฝ่ายโหวตให้หรือฝ่ายโหวตไม่ให้ชนะ เขามาสอบถามดูพี่น้อง มาถามคนโคราชว่าจะโหวตให้หรือไม่ให้ คนโคราชตอนนั้นตอบไม่ให้หมด เหมือนกับแถวแถวอุดร แต่พอมาถามโคราชเท่านั้นแหละพี่น้อง อีกแป๊บหนึ่ง ทหารลงทุกตำบล จำได้ไหม ทหารลงทุกหมู่บ้าน นั่งคุมกันเลย บอกว่าต้องโหวตให้ผ่าน ถ้าโหวตไม่ผ่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ระวังนะจะไปนอนอยู่วัด7 วัน 7 คืน ตอนนั้นถามว่าคนโคราชเป็นไงก็จำใจโหวตให้ แต่ก็ชนะกันฉิวเฉียด พอชนะกันฉิวเฉียดรัฐธรรมนูญไปรวมกันทั้งประเทศเขาชนะ และชนะแล้วเป็นไงรัฐธรรมนูญก็ประกาศใช้ ตอนนั้นพรรคไทยรักไทยถูกยุบแล้ว เป็นพรรคพลังประชาชน ถ้าพี่น้องจำความได้ตอนช่วงนั้นท่านสมัครเป็นหัวหน้าพรรค มาปราศัย เสร็จท่านสมัครเป็นนายก ก็กฎหมายรัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช่ไหม ที่เขาบอกว่ามันลึกลับจริงๆลึกลับจนกระทั่งท่านสมัครผัดกับข้าวตกเก้าอี้จริงไหม อ้าวเปลี่ยนรัฐบาล ท่านสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายก กำลังจะบริหารกำลังจะทำงาน ก็กฎหมายฉบับนี้ใช่ไหมปลดนายกอีกใช่หรือเปล่า ปลดแล้วไม่พอยุบพรรคอีก ผมนั่งอยู่ข้างล่าง พี่น้องหลายคนมาแอบถาม วิรัต ไอ้วันที่6นี่มันยังไงฮือ ผมก็นั่งคุยข้างล่างไม่ต้องยังไงดอกคอยฟังแกนำเขาเป่านกหวีดเมื่อไหร่ ก็ไปแต่วันนี้มาฟังปราศัยแล้วกลับบ้านซักเสื้อผ้าซะ ได้ไหม ซักแล้วนี้ เก็บใส่กระเป๋าแล้วใช่ไหม มีตังค์ ไปไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ หลายคนก็ถามว่าแล้ววันที่6จะตัดสินแบบไหน ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาตัดสินแบบไหน แต่ต้องบอกพี่น้อง เดาใจไม่ถูก เดาใจเขาไม่ถูกจริงๆถ้าให้ผมซื้อหวยนี่2ตัวมี99เลข ก็มี99ใจใช่ไหมล่ะ แต่วันนี้ศาลตรงนี้พี่น้องว่าผมว่ามันหมื่นใจเลย เอาใจไม่ถูกหรอก แล้วพี่น้องก็คงเห็นว่าถามว่า มันมีเมฆหมอกตรงไหน ที่อยู่ๆแล้วเขามาบอกว่าให้ชะลอการโหวต วาระ3ทำไมเขาบอกให้ชะลอโหวตวาระ3ผมเองก็นั่งอยู่ ถามว่ามันมีเมฆหมอกไหมไม่มีเลยอยู่ๆเขาก็บอกว่าให้ชะลอศาลรัฐธรรมนูญใครไปยื่น เขาบอกประชาธิปัตย์ไปยื่นเมื่อไหร่นานแล้วผมลืมแล้ว แต่รู้ว่าตัวบทกฎหมายเขียนว่าไงต้องไปให้อัยการก่อนใช่หรือเปล่า เขาให้อัยการดู อัยการทุกคนก็เห็นว่าเขียนในกฎหมายรัฐธรรมนูญต้องผ่านอัยการ แต่เขาบอกว่ามีอำนาจ เห็นไหมล่ะมีอำนาจ จะเชื่อไม่เชื่อก็ลองดู แล้วก็มาพอเสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ เราก็เตรียมการหมด จะเอาพรบปองดองเข้าต่อ เห็นไหมล่ะ เขาเป็นไงเบรกแล้วเบรกอีก เราก็มาถามสสด้วยกันว่า เอาละ เราจะโหวตวาระ3โดยที่ไม่ฟังศาลรัฐธรรมนูญดีไหม ก็ถามกันทั้งสภาแล้ว บางพรรคก็อยู่ครบ พรรคร่วมรัฐบาลบางพรรคก็ไม่อยู่ และจะให้ทำยังไง เขาบอกว่าเสียงเกินครึ่งถ้าเพื่อจะให้โหวตต้อง322นับแล้วนับอีกก็318แล้วพอเช้ามาก็มาประกาศรายชื่อ พรรคไหนขาดพรรคไหนไม่มาพรรคไหนขาดพรรคไหนไม่มา พี่น้องพูดเองนะ พี่น้องพูดเอง ก็เขาไม่มาน่ะ และไม่มาทำไงก็ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ แล้ววันนี้ทุกคนก็ถามผม ถามว่าถ้าวันที่6เขาบอกว่า ไม่ผิดไม่เข้าข่าย เราก็เตรียมการโหวต แต่ถ้าเผื่อเขาบอกว่าเข้าข่ายล่ะ ถ้าเผื่อเขาบอกเข้าข่ายล่ะ ทุกคนก็ต้องถามผมอยู่ข้างล่าง มันมีเมฆไหมช่วงนี้ ผมบอกพี่น้องเอ้ย มาทำมึนเลย แล้วมันจะตกไหม จัก ภาษาโคราชก่อนเนาะ จัก มันจะตกตรงไหนก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆผมว่ามันตกดิ ผมก็คุยกันที่พรรค ถามกับบรรดาผู้แทนหลายคน มันเป็นยังไงฮือช่วงนี้ ถามผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเขาบอกอดทน รอฟังคำสั่ง อดทน วันนี้ไปไหนก็บอกพี่น้องเนาะ ทั้งอดทนทนอด อดทน พี่น้องนั่งกันอยู่ตรงนี้ก็ต้องคอย คอยเถอะ จะนานอีกแค่ไหนจะอีกกี่วัน วันนี้บอกหลายคนบอกมีตังค์ แต่บางคนบอกพร้อม ถ้าพร้อม บอกพี่น้องเลย คราวนี้ไม่ใจสู้กันเพียงแค่ หลายวัน คราวนี้มันอาจจะต้องสู้กันถึงหลายเดือน ก็เหมือนอย่างที่ท่านวิภูแถลงพูดเมื่อกี้นี้ บอกว่าไง ไม่มีอะไรที่มาชนะ ประชาชนได้ เมื่อกี้นั่งข้างล่างก็ยังมีคนแอบถาม แล้วเขาจะยุบอีกรอบไหม พอดีพี่วิภูแถลงก็บอกว่าไม่แน่เขาอาจจะยุบ ผมก็เลยเสริมต่อพี่น้องที่นั่งโคราชนั่งอยู่ข้างล่าง คนโคราชถามผม ผมก็บอกว่าไอ้ที่เขายุบเรานี่ ไม่เคยยุบเราเป็นฝ่ายค้านหรอกยุบตอนเราเป็นรัฐบาล แล้วเมื่อกี้ก็ยังคุยกันต่อ ประวัติศาสตร์เขามีไว้ซ้ำรอย เพราะฉะนั้นพี่น้องครับสิ่งที่วันนี้ ทางพวกเราอยากจะมาบอกกับพี่น้องก็คือ ถ้าเราไม่แก้กฎหมายรัฐธรรมนูญ ต่อไปใครเป็นนายกเป็นไงเขาอยากปลดปลดอีก ปลดเสร็จทำไงยุบพรรคอีก แล้วพอยุบพรรคเสร็จทำไงเราก็ตั้งพรรคใหม่ไอตอนตั้งเข้ามาในพี่น้องครับตอนนี้มี265กลัวมันจะหายไปกลางทางอะดิ พอหายไปกลางทางเสร็จแล้วเป็นไงก็ไปตั้ง คณะรัฐมนตรีแบบเก่าในค่ายทหาร แล้วเขาก็มาเป็นต่อ ผมก็ห่วงเหมือนกันคราวที่แล้วเราก็เป็นปีเดียวใช่ไหม งวดนี้ก็ป่ะเดือนหน้ามันก็จะครบปีพอดี แต่ถ้าเผื่อพี่น้องนั่งกันอยู่ตรงนี้ ส่งเสียงหนักๆแบบนี้ ทุกจังหวัดเป็นแบบนี้ โคราช32อำเภอ ผมบอกว่า ถ้ามีอะไรโคราชพอไหม โคราชพอไหม ยังไม่ดังอ่ะ ส่งเสียงไปให้ ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคท่านทักษิณท่านยิ่งลักษณ์พอไหม32อำเภอพี่น้อง ใครใกล้ใคร เตรียมไปขึ้นรถ ไกลอยู่กับใครเตรียมขึ้นรถ ไม่ต้องถามไปไหน เพราะว่าวันนี้ถ้าไม่บอกแบบนี้ ก็ต้องบอกพี่น้องว่า ถ้าเราไม่บอกข่าวเขาไว้ว่า ถ้าทำเราเราไปแน่ ถ้าทำเราเราไปแน่ เราก็ไป มือเปล่าใช่หรือเปล่า อย่างดีก็มีป้าย อย่างดีก็มีตีตบ มีมือตบ มีอะไร เห็นแค่นี้แหละ ไปหาข้างหน้าเอา แล้วผมก็จะต้องบอกกับพี่น้องว่าต่อไป โคราชเรานี่พี่น้องครับ จากวันนี้ไป แต่ก่อนเขาบอกผู้แทนพรรคพลังประชาชนไทยรักไทยทำไมมีน้อย พอมาเป็น เพื่อไทยตอนแรกเขาบอกว่าอุ้ยไม่เกิน5งวดนี้8 แล้ว ผมนี่ไปเกือบหมดเกือบทุกอำเภอ ไปบอกพี่น้องลองซะ เปลี่ยนเถอะ เองก็อยู่กับของเก่ามานานแล้ว ใช่ไหมล่ะ และตอนนี้พี่น้องเหลือไปเห็น ใครที่ลงมีลักษณะเป็นพรรคอยู่กับพรรคเพื่อไทยเขาลงอะไรลงผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านก็เลือกซะลงผู้ใหญ่บ้านก็เลือก เลือกอบต.เลือกซะ ยิ่งสจเลือกซะ ถ้าไม่ช่วยกันเลือกพี่น้องไม่ช่วยกันทำรากมันก็งอกโคราชเรามันได้8คราวที่แล้วเขาว่าเก่งแต่ถ้าเราจะเอามันได้15พี่น้อง ตัดให้มันหมดแล้วเราก็เอาของเรายังไงมันก็ของเรา บางทีผมก็ยังอิจฉาอุดรก็เลย เห็นไหมล่ะเขาบอกเขาเมืองหลวงเสื้อแดงเขามีสสเท่าไหร่โหลเดียว ของเองเท่าไหร่พี่น้อง15 16งวดนาเองแซงเขาแท้ๆแหละย้ายเมืองหลวงมาไว้นี่บ้าง และถ้าเผื่อเขาไม่มีอะไรก็ถือว่าซ่อมเด้อ ถือว่าซ่อมเด้อ ได้ไหม ซ่อมแบบไหนแบบเก่าแหละ แบบไหนล่ะเอ้า มันก็ไปกินไปเที่ยวกันก็ได้เด้เนาะพวกเองไปไหมล่ะที่นี่ เขาบอกว่า วันนี้วิทยากรเยอะ น้องชายผมแลมโบ้ นั่งอยู่ บอกว่าพี่ว่าเลยเดี๋ยวท่านจตุพรก็มายังมีอีกหลายท่าน ตอนรอบแรกเห็นลูกชายผมยัง แล้วเห็นลูกสาวแม่ยายยัง เอาก็พูดไปแล้วกับเมียผมมันน่ะ โอ้ยไม่ทันเนาะ เพราะฉะนั้นบอกพี่น้องเด้อ งวดหน้าเขตไหนว่าง เดี๋ยวผมจะเอาท่านโฆษกอนุสรณ์